ได้เนาะ ที่บ้านมีไหมครับหนังสือพิมพ์
มีค่ะ
มีนะครับเนาะ ตอนนี้สอนการเพาะต้นกล้าทานตะวันนะครับ ลองก่อนครับเพราะว่าก้นตะกร้า รูมันใหญ่มากนะครับลองแบบนี้ก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับส่วนผสมของการเพาะนะครับประกอบไปด้วยครับขุยมะพร้าว ร่อนละเอียดแบบนี้เช่นเดียวกันแช่น้ำไว้ก่อนใช้เหมือนกันครับหนึ่งส่วนครับผสมกับขี้เถ้าแกบครับ หนึ่งส่วนครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับมีแค่นี้ครับ เมื่อก่อนนี้ต้องไปซื้อดินปลูกใช่ไหมครับราคาแพง ถ้าถ้าถ้าใช้สูตรใช้ใช้สูตรนี้นะครับ ราคาต่อหนึ่งถาดเพาะข้าวแบบนี้ครับ ราคาวัสดุเพาะนะครับอยู่ที่สองบาทห้าสิบตังค์ถึงสามบาทครับ นี่ผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับทดลองมาแล้วพอดีธรรมดาธรรมดาแล้วเนี่ยเรื่องการอบรมเรื่องการเพาะกล้าผักงอกเนี่ยเป็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่ง นี่ไม่อยู่ครับ ตอนนี้อยู่นู่นครับประเทศจีนครับเรียนต่อปริญญาเอกครับ ผมเรียนรับรับหน้าที่กินรวบหมดเลยทุกอย่าง อัตราส่วนครับหนึ่งต่อหนึ่งขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนครับขี้เถ้าแกบหนึ่งส่วนครับได้เป็นแบบนี้ครับแต่พนันต้องชื้นกว่านี้นะครับเราใส่ไปในนี้นะครับ แต่หมดลูกศิษย์ผมหายหมดเลย กรณีของทานตะวันนะครับพอแช่น้ำนะครับครบแปดชั่วโมงครับ โรยเลยครับ แต่อย่าให้เม็ดมันซ้อนทับกันครับพยายามให้ ซ้อนทับกัน แน่นเกินไปมันจะเน่าครับ เสร็จแล้วนะครับ กรณีแบบนี้ทานตะวันครับห้ามกลบดินนะครับ ถ้ากลบแล้วจะงอกไม่ค่อยดีครับงอกช้างอกไม่เสมอครับ แล้วพอท่านเพาะอีกอันหนึ่งคือวันนี้กับพรุ่งนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เนาะเพาะนะครับเอ่อผักบุ้ง พอท่านเพาะเสร็จนะครับ ในตะกร้านี้สมมตินอนตะกร้านี้จะมีผักบุ้งที่เพาะแล้วแต่ก็มีผักบุ้งกลบดินนะครับแต่กลบบางๆเนาะอย่าหนา ใช้หลักใช้หลักการเดียวกันคือความหนาไม่เกินสองถึงสามเท่าของขนาดเมล็ดครับ ท่านวางทับไปครับ วางทับไปทำไมครับเพื่อบังคับให้เมล็ดทานตะวันที่อยู่ในนี้ครับ มันแนบติดกับวัสดุเพาะ เท่ากันหมดมันจะได้รับความชื้นทุกเมล็ดนะครับเท่ากันหมดครับ มันทำให้การงอกเนี่ยเสมอกันครับแต่ถ้าท่านไม่กดปั๊บบางเมล็ดลอยอยู่ด้านบนบ้างได้ได้รับความชื้นไม่เท่ากันมันจะงอกช้าครับทำแค่นี้เองแล้วรดน้ำปกติเช้าเย็นครับวันละสองครั้งเช้าเย็นเช้าเย็น ผักบุ้งกับทานตะวันเท่ากันครับเจ็ดวัน เก็บกินได้แล้วครับขายได้แล้วครับแค่นี้เองนะครับ อ่ะเมื่อกี้นี้ไปไหนหมดอ่ะข้างหน้าครับ ไปไหนหมดลูกศิษย์เรา